Girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา ทั้ง 10 โลกธาตุหมื่นจักรวาลเสด็จมาจากสรวงสวรรค์ ทั้ง 16 ห้องช่องบนเทวัน อีก 14 ชั้นบาดาลอัญเชิญมา อัญเชิญองค์อินทร์พรหมท้าวปักษา เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล ตามยุบลบทโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเดา
ตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว
บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชรถหลวงพระสวงคลัง ทั้งพญานาคปู่ศรีสุทโธผู้มีฤทธิ์ ตราบทั่วทิศพระสุธาแดนอีสาน ตลอดทั้งปู่ฤาษีผู้ทรงญาณ จงบันดาลมาช่วยด้วยศักดา องค์มหาราชสามพระองค์ทรงจุติ องค์พระปิยมหาราชาสูง พระนเรศกอบกู้ชาติไทยทั้งปวง ตากสินสวงราชาไทยอัญเชิญมา พระยาครุฑยุทธนาคจงบังเกิด เสด็จเปิดธรณี พิธีบวงสรวง เทพเทวาอัญเชิญเถิดธาตุทั้งปวง น้อมบวงสรวงครุฑเทวานาคาคี
พบนครบา ดาลสวงสวรรค์วิมานนาคา มหาราช ราชา องค์นาคา ธิบดี
น้ำน้อยๆ
องค์ปฐมหวนนาคนาคา พญา นันตนาคราชนพ วาดมหาราชราชา ทรงพระวิญญาณด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเท วีทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันทาไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโนสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี องค์พญา นาคุณกาดิน นาคนาคินแห่งวังนาคา ทรงรักษา พระศาสนาแห่งองค์สัมมาสัมมา
เราไม่ต้องเอารางวัลที่หนึ่งเราใกล้เคียง
โค ดม สง่าสม ด้วยพระบุญญา
วันนั้นมันก็มานะ 73 อ่ะไว้แล้วไป
พุทธา นุภาพมหานาคนา
พ่อ พอวันต่อมามันก็มา33 ตัวเลยตัวละเพียบ
คี ประดับตรี
พ่อแม่เรียก
ที่นา คโน โค นาภูมิแห่งวังบาดาล ตำนานองค์ผู้ ชง ราออกองค์ ทรงพระเมตตา ทรงมนยา ทานบารมีทับองค์ทรงสีเดชพิธีป้องมา พระนางทองคำสีปานลาน ทรงงามตระการได้เล่าขานสืบว่า องค์ชายาผู้บารมี สี สุทง องค์นาคนาคา องค์ปู่ศรีสุโธนาคราชจำปานาคาผู้ยิ่งใหญ่พระบารมีเกริกไกร เกิดไกรสมนามไทย ทิพบดีนาคนาคีผู้ครองเขาเจ้ายาศรีปทุมมาชายาผู้องค์โอทานโอทานบาดาลไทยเรื่องเย็น วางนาเขียนคำชะโนดงามตระการ เมืองบาดาลองค์นาคานาคีศรีสุโธบารมีอธิบดี มหาราชนาคา มหานครบาดาลตำนานฝั่งซ้าย เทิดไทยนาคานาทีฝั่งของ ทั้งของไทยลาวถวายบูชาศรีสัตนาคราช เบื้องบาทวันทา องค์ปู่องค์ยาด้วยพระบารมี ยารัตนา เทวี ศรีสัตยานีเท วี ศรีพระชายา แห่งองค์นาคาศรีสัตนาคมา ดาล ทรงงามประการขวัญเมืองลานสางเวียงวังนาม ของเมืองคานาบู พุทธ บูชาดวงมาลาถวยไทยพระองค์ พญาเพชรพัทรานาคราช องค์จอมปราชแห่งวังนาคา องค์จอมปราชแห่งวังนาคา ปกป้องมนุษย์จากของโมมารทรงงามประการผู้บานไทยป่าทวง ดำรงธรรมด้วยน้ำพระทัยอาองค์ พระทรงเมตตาแห่งห่วงมหาวา รี อัญญาเรนทาสีเท วี โคบารมีเทวีบาดาลโคบารมีเทวีบาดาล บาน เลีย
แม่ลองมันพูดใส่มือ
สองอัฐารุยอ ถวยไทยของพระองค์ทรงมหานาคราชไทย
พ่อเขาซื้อมาจุด เทียน
ปากขบอผ่าน วานั้น พญาดำแสนสีจันทนาคราชมานาในโลกา ตัณหาโคตมันนาที่ไทยบาดาล ตามตำนานปฐมต้น มนอารักษ์คอยไพยมาไกมนุษย์โลกบ่ปกปักแผ่บัง ความองค์ชายานีพระนางมนตามณีนฤมาเทวีผู้พระบารมีไทยองค์ดำขาดแต่การ ตนา พญายักษ์มันนา คราชจอมบาทนาเทวาสถาปัตยกรรมสร้างพลังเจ้าจอมวาลี ชายาโคบารมีไทยองค์มเหสีมุยรินลนีเทวีสีเวียงบาดาลโพ บนมหา นาคานีพญาคันตสีเทวาเทวดาผู้มีฤทธิ์เกิงฝนดินฟ้า มาหักษาบาดาลไทยผู้ชายามเหสี สีมายา นาคินีเทวี ผู้งามแก้ว แม่นทรงงาม
ฮัลโหลหนึ่งสอง ขอบคุณน้องๆ ทีมนางรำนะครับศิษย์สายปู่ภุชงค์นาคราชทุกท่านด้วย วันนี้ก็กลางแดดกันเลยนะครับ แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับนางรำ
นาคาธิ บดีทรงบารมีสีนาคาวา ขอบุญแห่งจอมกษัตริย์มหาราชจอมเจ้านาคา ปุญญา แผ่ไพศาล งามตระการวิมานนาคา เพื่อกูลพระศาสนา ขอบูชา เป็นมงคล บันดาลดลนาคาธิบดี
ฮัลโหลหนึ่งสอง ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหล test test two
อีกเพลงหนึ่งก็เปลี่ยน
และนี่คือการแสดงการลำพญา